สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะมีทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับของเวลา เขานะ เวลา นิวยอร์กนะครับ นิวยอร์กแต่มันมาตรงกับประเทศไทยตีสามห้านาทีนะครับ ของวันถัดไปของเขานะประมาณนี้จากของเราเนี่ยก็คือเช้าวันที่หนึ่งสิงหาเวลาตีสามนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 ดวงสมพงษ์กันผู้ให้กับผู้รับแล้วมันก็จะเกิดผลดีขึ้นมานะครับ พยายามคิดบวกไว้นะครับ เวลาบอกอะไรอะไรอย่างนี้ก็สาธุ <laughs> อย่าต่อต้านนะ ถ้าต่อต้านแล้วมันจะไปคนละทางนะครับโอ้สาธุสาธุขอให้ด้วยขอให้ด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไปเลย ปากพาไปดีมันก็ไปดีเองนั่นแหละ ปากปาก ไปไม่ดีมันก็ได้รับสิ่งไม่ดีนะมันก็ออกมาจากการกระทำทั้งนั้นแหละประมาณนี้นะครับอ่ะ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ดาวโจนส์ เช้านะครับตีสามห้านาทีนะวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นสี่ห้าหกนะครับเน้นที่สี่กับห้านะนี่สี่กับห้านะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้าถ้าใครไม่มั่นใจในคู่เจาะเอ๊ะให้มาน้อยจังขนาดให้เยอะๆยังไม่เข้าเลยอะไรเงี้ยก็รูดเลยนะครับใช้วิธีรูดเลยนะอ่านะครับส่วนหกตัวรองก็หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหกนะครับส่วนชุดวินก็สี่ห้าหกนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับตามนี้เลยนะอ่าประมาณนี้นะครับ ครับ อ่าเด่นที่สี่นะครับ กับรองห้านะ สี่ตรงนี้นะครับ ห้าตรงนี้นะครับ ใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็รูดเลย สี่กับห้านะครับสี่กับห้า สี่กับห้านะครับส่วนหกเนี่ยพิจารณาดูนะครับหกพิจารณาดูนะ อ่า พิจารณาดูนะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้เลยนะครับอ่านี่นะครับดาวโจนส์นะดาวโจนส์เช้าตีสามห้านาที อ่าใครยังไม่นอนก็ลุ้นใครนอนแล้วก็นอนเลยไม่ต้องตื่นมาลุ้นเดี๋ยวมันนอนไม่หลับอีกนะครับ เออเพราะว่าเคยตื่นแล้วอาจารย์เคยตื่นแล้วโอ้นอนหลับยากมากเลย อ่าคือตื่นแล้วมันมัน ตื่นเลยอ่ะ หรือว่าวัยรุ่นเขาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะ <laughs> วัยรุ่นเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้ ถ้าวัยชราจะเป็นยังไงอ่ะ <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะครับ เฮงๆๆๆนะครับ เด้งๆนะบนล่างนะครับ สวัสดีครับ